สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมพบกับรายการพากินพาฟินและผมแม็กอิสรินมันป้องตัวหรืออัสฮัดก็ได้ครับวันนี้พามากินอาหารที่ร้านปราณีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นย่านรามคำแหงซอย 4 ใกล้ๆศูนย์กลางอิสลามนะครับ มีเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นที่มีขายอาหารตามสั่งด้วยแล้วก็จุดเด่นเขาคือลูกชิ้นยักษ์ขนาดเท่าลูกเทนนิสหิวแล้วใช่ไหมไปกันเลยสำหรับการเดินทางมาที่ร้านปราณีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นนะครับก็ไม่ยากเลยเนี่ยเราสามารถปักหมุดให้ Google Map นำทาง GPS มาได้เลยนะครับ แล้วก็นี่คร่าวๆคือซอยรามคำแหงซอย 4 หรือซอยโรงพยาบาลแพทย์ปัญญานี่เองนะครับเข้าไปไม่ลึกร้านอยู่ซ้ายมือเห็นป้ายใหญ่ชัดเจนยังไงก็ลองมากินกันนะครับพากินพาฟินวันนี้พามากินอาหารที่ร้านปราณีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นย่านรามคำแหงซอย 4 ใกล้ๆกับศูนย์กลางอิสลามนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราสั่งอะไรกันบ้างเนื่องจากว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นแต่ว่าวันนี้เราสั่งเป็น เกาเหลานี่เกาเหลานะครับเราเน้นเนื้อเปื่อยนะครับแล้วก็มีไส้เนาะจริงๆเขามีครบแหละเครื่องในแต่ว่าเรากินแค่บางอย่างนะอันนี้เราแอบฉกตับมาชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีในส่วนของลูกชิ้นแล้วก็มาดูว่าลูกชิ้นที่ลูกชิ้นนะครับ จุดเด่นของร้านคือลูกชิ้นปิงปองไม่ใช่ลูกชิ้นยักษ์นะมันเท่ากับลูกเทนนิสเลยมั้งเนี่ยถ้าเทียบกับลูกชิ้นลูกเล็กนะครับเปรียบเทียบกันได้นะครับประมาณนี้เนาะโอเค แล้วก็จริงๆเกาเหลาข้าวเปล่าใช่ไหมแต่วันนี้เราสั่งเป็น เนื้อทอดกระเทียมต้องบอกว่าที่นี่เขามีเมนูตามสั่งด้วยนะก็ถือว่ามาร้านนี้ก็ครบจบนะ มีทั้งข้าวแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวอ่ะเรามาชิมกันแล้วว่าเป็นไงบ้างเราชิมแบบว่าไม่เติมอะไรก่อนบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ก็ปรุงมาดีนะครับ ค่อนข้างกลมกล่อมอยู่แล้ว มีเหมือนแบบมะนาวดองมีความเปรี้ยวเหมือนกัน ใส่พริกกะเหรี่ยงไปนิดหน่อยเพื่อเพิ่มสีสัน นิดเดียวพอ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อันนี้ มานั่งกินดูนะครับว่าอะไรบ้าง เนื้อเปื่อยเนาะ เนื้อเปื่อยนี่มานี่บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม นุ่มละมุนเลยนะเนื้อเปื่อยไส้ ไส้ก็ตุ๋นมาดีครับ ลูกชิ้นขอดูเดี๋ยวว่าลูกชิ้นเล็กจะเป็นไงนะครับ แน่นมากลูกชิ้นแน่นเด้งเลยนะ เนื้อแน่นจริงๆ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม พริกไทยไม่ค่อยเยอะให้เรามากินลูกชิ้นยักษ์บ้าง กินแล้วลูกชิ้นเล็กกับลูกชิ้นยักษ์เป็นสูตรเดียวกัน แต่ว่าลูกชิ้นยักษ์เนี่ยเขาบอกว่าเพิ่มลูกละ15 บาท แล้วก็มีพวกลูกชิ้นปิ้งด้วยสามารถเอาลูกชิ้นยักษ์ไปปิ้งแล้วก็ราดน้ำจิ้มได้ ผักที่ใส่ก็จะเป็นถั่วงอก คะน้า ถั่วงอกคะน้านะครับ เป็นหลัก โอเคเยี่ยมเลยอันนี้เรามาชิมอันนี้กันบ้าง อื่นมีอะไรบ้างไส้กินไปแล้วเนื้อเปื่อยไปแล้วนะมาชิมตับดีกว่าตับอยู่ไหนไม่รู้เมื่อกี้เห็นตับแวบๆแอบไปฉกตับมา ตับที่นี่ก็เหมือนจะว่า หาตับไม่เจอมีชิ้นเดียวซะด้วยนะ แอบไปอ๋อเจอแล้วเหมือนเขาจะลวกแบบว่านิ่มๆหน่อยถ้าใครชอบกินแข็งก็บอกเขาได้นะครับ ตับหวานมันจะนิ่มๆนิดนึงมันจะมีความหวานนะ ลูกชิ้นแรกชิมแล้วโอเคตอนนี้มานี่บ้างบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเนื้อกระเทียม เนื้อกระเทียมที่นี่เขาไม่ค่อยมันเท่าไหร่ไม่ค่อยมีเนื้อมันนะเป็นเนื้อแบบเนื้อล้วน ผัดมารสชาติกลมกล่อมดีนะครับ ประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราเคลียร์อันนี้แล้วก็มาคุยกันต่อครับ ครับก็เคลียร์เกลี้ยงด้วยความไม่ยากเท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องบอกว่าร้านนี้จุดเด่นที่บอกไปแล้วคือลูกชิ้นลูกเทนนิส <laughs> ลูกชิ้นยักษ์นะครับมาก็อย่าลืมกินนะถ้าใครชอบลูกชิ้นยักษ์เอาไปปิ้งจิ้มน้ำจิ้มที่นี่ก็มีด้วยนะครับวันนี้เราสั่งน้อยจังถือว่ากินน้อยเลยเนาะอ่ะอื่นๆก็ที่นี่บอกว่าเขาบอกว่าเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นดังนั้นเนี่ยกลุ่มพวกเครื่องในต่างๆที่เอาไปตุ๋นก็จะทำได้แบบว่า อะไรนะเปื่อยนุ่มดีนะครับ เส้นก็ ลวกตามมาตรฐานนะฮะแอบไปชิมเส้นมาบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ผักก็ดีครับไม่มีปัญหาไม่ขมนะกินง่ายในส่วนของผักนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้าวก็ ที่นี่จะหุงแข็งนิดนึงนะสำหรับคนที่ชอบกินข้าวนิ่มอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับแต่ไงก็ที่นี่เขาจะเน้นข้าวแบบแข็งนิดนึงนะ ให้ต้องเคี้ยวกันนะครับแล้วก็ เนื้อทอดกระเทียมเนื้อนุ่มเนื้อเปื่อยเนื้อสดเนาะเอามาทอดกระเทียมก็รสชาติ ก็ จะมีหวานหวานเค็มๆเนาะก็คือหวานเค็มแหละโอเคครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ อื่นก็ไม่มีอะไรก็เป็นร้านที่ ยอดนิยมของคนแถวนี้เลยเพราะว่าสะดวกกินง่ายก๋วยเตี๋ยวเกาเหลากินสะดวกง่ายนะครับแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายนะ น้ำก็มี หลากหลายมีชามีอะไรกาแฟนะครับมีเป็นแบบ ชงสำเร็จแล้วก็มาใส่แก้วกินนะครับ อย่างอื่นก็เขาหยุดวันอังคารนะยังไงก็อย่าลืมแวะมากินกันใน รามคำแหงซอย 4นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนนี้หวังว่าคงจะชอบกันเรามีคลิปประมาณ130 กว่าคลิปแล้วนะครับยังลองไปดูเป็น พาให้เราได้ไปกินอาหารที่ ดีๆนะครับแล้วก็มีคุณภาพนะแล้วก็ไปไหนก็จะมีให้เราเลือกกินว่าเราอยากกินอะไรนะครับ หรือใคร ประกอบร้านอาชีพทำร้านอาหารก็สามารถเข้าไปดูได้มีเนื้อหาที่น่าสนใจนะครับที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งสำหรับทุกช่องทางที่เราสื่อสารกันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวอำลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสลามอะลัยกุม